สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมสิมา อันนี้ครับ ใส่ตุ้มเนาะ ใส่ตู้มกุ้ง <laughs> กะสิมาใส่อยู่ห้วยนะครับ อันนี้เป็นห้วยเนาะ ห้วยนาผมนี่แหละ ผมก็บ่เคยใส่ดอก แต่ก็มาใส่ลองเบิ่งว่ามันได้บ่นะ มีสองอัน ใส่ส่ำนี้พอ คันใส่หลายเดี๋ยวมันดับนะ เดี๋ยวกุ้งมันดับ <laughs> เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอาหารปลาดุกครับ เฮ็ดเป็นเหยื่อเนาะ เฮ็ดเป็นเหยื่อกุ้ง ผมก็สิใส่ในนี่แหละ ใส่เป็นแนวล่อกุ้งเนาะ ใส่บ่หลายดอกครับ ใส่พอเป็น ให้มันหอม ให้มันหยังนะ นี่ครับ ในแนวใส่เขาเจ้านะ เขาแถมมาให้ บ่ค่อยดีดอก แต่ผมก็สิใส่ไปก่อนนะ เพราะว่าบ่มีเด้ ตามปกติผมสิใส่อันนี้ <coughs> ผ้าแยงมัดนะ มาเป็นจุ่ม ใส่ประมาณนี้พอครับ เพราะว่าใส่หลายเดี๋ยวเปลือง ใส่กลางๆ เนาะ
ใส่เยอะ
นี่ครับ อันนี้ห่อใหญ่ ใส่น้อย <laughs> ใส่เต็มนี่ตายพอดี เบิด นี่ครับ ให้ส่ำนี้พอครับนะครับเนาะ นี่ยัดใส่ตุ้มมัน นี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเอาไปวางเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาไปวางไฮ่นาอันหนึ่ง แล้วก็วางใส่ห้วยอันหนึ่งเนาะ ผมก็บ่รู้ว่าหม่องใดมันกุ้งหลายเนาะ ก็สิลองเบิ่งเนาะ ครับ คันเรียบร้อยก็เริ่มกันเลยครับ นี่ครับ อันแรกผมสิใส่ไฮ่นาเนาะ ก็แขวนไว้เนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะหาหม่องไปใส่หม่องเลิกๆ ก่อน เดี๋ยวผมสิตั้งไว้ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันจั่งใด โอ้โห โอ้ นี่ก็เลิกอยู่นี่ก็ได้ แต่ไม่ได้ปลาเข้าเนาะ ยังบ่ล่ม โอ้ย มันก็ตื้นแน่นี่ นี่ครับ อันนี้ใส่ไปนี่เนาะ มันก็เลิกอยู่เด้ นี่ครับผม อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวห้อยไว้กันลมเนาะ เดี๋ยวมัดกันครับ นี่ครับ อันแรกใส่แล้วนะครับเนาะ ใส่อยู่ไฮ่นาเนาะ อันแรกเนาะ นี่ครับ <coughs> ผมก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่นะ แต่ก็ใส่ไว้ก่อนเนาะ ก็บ่แม่นเรื่องเสียหายดอกครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอันที่สองต่อครับผม อันนี้ใส่อยู่ห้วยครับผม ก็มีทั้งปลา มีทั้งกุ้งนะมั้ง คิดว่านะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ใส่อยู่ห้วยเนาะ ก็ โอ้ย ฟูเบิด เหงื่อมันฟูครับผม นี่ครับ ก็ใส่จังซี่เนาะ เพราะว่าบ่รู้สิใส่จั่งใดคือกัน ผมก็ได้ <laughs> บ่เคยใส่ ลองเบิ่งครับ กะเรียบร้อยนะครับเนาะ ใส่เบ็ด เอ้ย บ่แม่น <laughs> ใส่ตุ้มกุ้ง กะเรียบร้อยครับ มื้ออื่นจั่งสิมาเบิ่งครับ เพราะว่านี่ผมใส่ตอนแลงเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้ฮู้กันครับว่าหม่องใดได้หลาย หม่องใดได้น้อยเนาะครับเนาะ กะสวัสดีครับผม คันสิเป็นจั่งใดกะกดติดตามมาเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นฮู้ครับว่าได้หลายบ่หลาย ตุ้มสองอัน สวัสดีครับ